ลุคใหม่ของหนุ่มกาย ชัยธรรศ หล่อมากๆจ้าโดนแฟนๆถามถึงอย่างมากมายค่ะสำหรับกาย ชัยธรรศ วัฒนพานิชว่าหายหน้าหายตาไปไหนเงียบหายจากวงการไปเลยแถมอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเองก็แทบจะไม่อัปเดตอะไรค่ะแต่ก็ไม่ได้หายหน้าไปไหนนะจ๊ะอยู่กับแม่ชาตลอดจ้าล่าสุดเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่า ดี เอ็น เอ หน้าตาจากคุณพ่อคุณแม่เข้ามาผสมผสานกันอย่างลงตัวเป๊ะเลยลูกชายเขาทั้งหล่อทั้งเท่ยังน่ารักอีกด้วยแม่เห็นแบบนี้แล้วน่าปลื้มใจแทนคุณแม่ชามากๆเลยแหละค่ะและล่าสุดนี้หนุ่มกาย ชัยธรรศก็มากับลุคใหม่ค่ะพร้อมกับทรง undercut เป็นทรงผมเปิดรูปโครงหน้าแบบชัดเจนเข้าหน้าเข้าที่แม่เห็นแบบนี้แล้วล่ะก็สาวๆคงจะตามจีบตามกรี๊ดกันให้เพียบแน่นอนละค่ะลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าหนุ่มคนนี้เขาจะหล่อขนาดไหนค่ะ